การจากการพรากเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมชาติของชีวิตก็คือ เมื่อมีการพบก็มีการจาก เมื่อมีการจากเกิดขึ้นก็ก่อเกิดเป็นความทุกข์ ทุกข์เพราะความอาลัยและอาวรณ์ จริงๆแล้วชีวิตที่เกิดมามีเรื่องที่ต้องเสียใจเป็นปกติธรรมดา บางคนคิดได้ทำใจได้ก็จะกลับสู่ความเป็นปกติของชีวิตได้เร็ว คือไม่รู้สึกเศร้าเสียใจ แต่บางคนทำใจไม่ได้ ก็ยังคงจมจ่อมกับความล้มเหลว นอนแอ้งแม้งอยู่อย่างนั้น ท่าไหนก็ท่านั้น เห็นหลายคนที่ต้องสูญเสียคนที่รักไป ตีอกชกตัวคร่ำครวญเสียใจในสิ่งที่พรากจาก หลายคนเปลี่ยนสภาพการดำรงชีวิตไปในทางที่ทำลายตัว ที่เคยดีเด่นดังและมีความสามารถ กลับถดถอยท้อแท้ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ตกต่ำ ฉันเข้าใจดีนะถึงความรู้สึกของการสูญเสีย และเข้าใจถึงความอาลัยอาวรณ์ ซึ่งคำว่าสูญเสียจากพรากในที่นี้หมายถึงการเลิกรา การเสียชีวิต การพลัดพรากจากคนรัก หรือสิ่งอันเป็นที่รัก แต่ก็อยากจะแลกเปลี่ยนวิธีคิดของชีวิตอีกมุมมองกับเธอว่า จริงๆแล้วชีวิตนั้นเป็นเพียงการมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันเท่านั้น มิได้ผูกติดกันไปตลอดเวลา นั่นหมายความว่า เมื่อสูญเสียไป ก็ไม่เห็นต้องผูกชีวิตติดไปกับเขาด้วย ต่างคนต่างมีชีวิต ต่างคนต่างมีสิ่งที่ตนเองต้องทำ ต่างคนต่างมีเหตุผลของตนเองที่ได้ทำในสิ่งนั้นๆ ในความเป็นจริง ธรรมชาติของชีวิต แม้จะมีความสัมพันธ์กันทางกายและทางใจ แต่เราไม่ควรที่จะยึดติดยึดมั่นไปตลอดกาล ทางกายนั้นเมื่อพรากกันแล้วก็แล้วกันไป แต่ในทางใจนั้นย่อมมีความผูกพันกันเป็นธรรมดา แต่จะทำอย่างไรล่ะ ถ้าไม่รู้จักที่จะตัดความอาลัยอาวรณ์ หรือตัดความเศร้าความยึดถือลงเพื่อให้จิตใจกลับคืนสู่ชีวิตปัจจุบัน เพราะไม่เช่นนั้นก็จะยังคงวนเวียนอยู่กับความทุกข์และความทรมานใจตลอดเวลา ทางพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ชีวิตเปรียบง่ายๆเหมือนกับการเกิดมาในโลก เกิดมาก็มาคนเดียว จะไปก็ไปคนเดียว ความสัมพันธ์ของสิ่งทั้งหลาย ก็เพียงแค่มาพบปะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกัน ก็เท่านั้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่เห็นต้องเป็นทุกข์ร้อน ไม่ต้องผูกชีวิตติดไปกับคนที่จากไป เมื่อเจอก็ต้องจาก เมื่อพบก็ต้องมีพรากเป็นเรื่องธรรมดา ต่างคนต่างมีชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่และมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเท่านั้น ใช่ว่าฉันจะไม่ให้คิดถึงเยื่อใย แต่หากเธอไม่ตัด เธอก็จะทุกข์ตลอดไป คิดให้ได้ว่าเมื่อมีการจากไป ขอให้เป็นการจากเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีสำหรับเราและเขา เขากำลังจะไปทำหน้าที่ของเขา หรือไปสู่กฎของธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่ใช่มัวแต่จมอยู่กับความผูกพัน ความอาลัยอาวรณ์จนขาดสติ ไม่ต้องคร่ำครวญเสียใจไปหรอก ต้องทำใจให้ได้ว่า ชีวิตเกิดมาต้องไม่ยึดติด ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ได้จากไปแล้ว ควรปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาพของความเป็นจริงจะดีกว่า เพราะชีวิตมีการจากเป็นธรรมดา ดังนั้นขออย่าคร่ำครวญเสียใจจนเกินธรรมดา The road to a friend's house is never long.